สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกัน มื้อแรกแหกหมาน
ครับ
น้ำสิ่งดีๆกินข้าว นัวหัวมวน
ครับสวัสดีครับ
กับเอื้อยพีทางโคราชสวัสดี
ครับ
อาจารย์หอมสวัสดีพี่อาโชติ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่นาง สวัสดีครับ สวัสดีเย้สวัสดีครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับดีครับดีครับ
ครับมื้อนี้มาพ้อกัน
อยากอาย
กินข้าวแซ่บๆม่วนๆ
คน ผมเอง
นะ เออ มาแม่ล่ะ
ผมว่า
ยิงกันน้ำกันนะพูน
ถ้าเอาผมดูด่ะ
ผู้มาเยี่ยมมาชมก็ได้มา กินน้ำกันเนี่ยหลายอันหลายอย่างหลายแนวด้วยเนี่ย
เห็นแล้วเจ๊ อันนี้ต้มกับแช่แซ่บหลายเนี่ย
นะ ไปอีกเดียว
แซ่บแซ่บ
เอาอีกแค่เอาเวลาแล้วล่ะ
เจียวได้เลยกินแบบนี้แหละ
ไปกินมาเป็นเด้อ
ลาบยังนี้ล่ะ
อยากลาบงัวกับผมมีกินหรอกว่าอยู่ป่าอยู่โคกนี่ละไทยสาร
ตาย โอ้
อยากกินลาบงัวกับผมมีกินแต่ผักที่มี เนี่ย ลวกผัก สารบ้านข่อยแก้วพริกผง แก้วอันพริกน้ำพริกปลาทูก็มี นี่แหละ หลายอย่างนะกินน้ำกัน ม้วนม้วนมือนี่เบียร์ก็มีด้วยนะ
เดี๋ยวว่าแก้วกัน
กินเบียร์ก่อนเลย
เออโอเค
อืม
เปร่ง
อืม
เออ
ไป
ครับกินข้าวเด
ลวกผักกาดด้วยนี่ล้วกผักกาดด้วยนี่
อพี่น้องเอ้ย พี่น้องไทยสารบ้านเฮา
ป่นปลาทูนี่
มากินข้าว น้ำกันมีอาหารแซ่บๆหลายอย่างอาหารพื้นบ้านบ้านเฮานี่แหละ จักบอกหลายกะ
ปลา
ว่าบ่ถือดอกมันหลายอย่างหลายอันหลายแนว เออ จักสิว่าจังไหนละคอยก็ได้ ไปกินอย่างเดียว
แซ่บ
แซ่บแซ่บมื้อน่ะ ต้มปลาดุกก็มี
อันนี้ฝรั่งเนาะ เนี้ยฝรั่งมันลงอันนั้น
น้ำพริกปลาทูก็มี
ได้
ลวกผัก
ก็กินสด
ผักอันนี้ยังล่ะ
ตำข้ามมาจัง
อากาศนี้
แซ่บ
ผักกาดกวางตุ้งลวกผักหอมผักชีมีเบิดทุกอย่างทุกแนว
ใส่ผักกระใส่
ต้มไก่แกงไก่มีลาบปลามี
ใส่
นี่ อาหารจานเด็ดของอีสานเฮาบ้านเฮาเลยมื้อนี้
ยอดลวกผักกระใส่
พอแล้ว
อยากน้ำข่อยบ่ล่ะเจ้าถ้าอยากกับมาที่ล่ะ
ส้มปลาร้า
ปฏิภาไปเบิ่งอีสานบ้านเฮา อยู่ ด่านขุนทดพุ่นล่ะ บ่อยู่ไกลดอกโอเค
แล้วโอ้